ลืมบันทึก เจ็บก็เจ็บ ขาก็หัก ปีกก็หล่น ขนก็ หางก็บ่มี เอ้า สู้ไป นกน้อยเอ้ย ผ่านมาแล้ว 3 มื้อ มันสิบินได้บ่น้อ เฮ็ดจั่งใดได้ เอา สู้ต่อไป ชีวิตกูก็สิสู้ต่อไปล่ะ หัวหน้าลุงเพิ่นไปเก็บมา นกบาดเจ็บ ก็มาเลี้ยง มาเบิ่งนำเพิ่น เบิ่งซอยกันอยู่นี่ เอาเข้าไป มันสิบินได้บ่ คันบินได้มันก็รอดแหละ มันกินได้มันก็รอดละ ตักข้าวมาให้มื้อเช้านี่ เพิ่งกินได้ เอา กินเบิ่ง กินได้มันก็อยู่ได้ละ น้ำก็มี ข้าวก็มี เอากินเข้าไป คันพอกินพออยากมันก็อยู่ได้ คันบ่พอกินบ่พออยากมันก็อยู่บ่ได้ เอา มันก็ตายล่ะ คันมึงบ่พอกิน คันบ่มีอาหารบ่มีน้ำ นกน้อยเอ้ย ชีวิตคนเฮาคือกันล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง ดิ้นรนต่อไป สู้ต่อไป ขนาดบาดเจ็บพอปางตาย เก็บมาไว้ก็เลี้ยงไว้เบิ่งไว้ พอมันบินได้ก็ปล่อยมันไปตามชีวิตของมัน คนเฮาก็ดิ้นรนกันต่อไป สู้กันต่อไปครับผม ยุคนี้ข้าวยากหมากแพง ยุคโรคระบาด สู้กันต่อไปครับผม ในเมื่อมันเป็นปัญหาของโรคของภัย เฮ็ดจั่งใด ของชีวิต บางครั้งมันก็มีบ้าง บางครั้งมันมีล้มบ้าง ลุกบ้าง แข็งแกร่งบ้าง อ่อนแอบ้าง ก็แล้วแต่มันสิเป็นไปเนาะครับเนาะ โอ้ ชีวิตก็คือนกตัวนี้ล่ะ แต่ก่อนหน้ามันก็บินได้ หากินเองได้อย่างอิสระ แต่ว่ามื้อนี้มันก็มาบาดเจ็บ หางก็บ่มี บินก็บ่ได้ ขาก็หัก เอา ให้ข้าวให้น้ำกันไปตามประสา พยายามกินข้าว นกเอ้ย พยายามกินอาหารหลายๆ เดี๋ยวก็บินได้ดอก เอา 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 มึงบ่กิน มึงบ่มีแฮงเด้มึง อยู่บ่ได้เด้มึงอะ เอา กินเข้าไป กินได้มาระดับหนึ่งแล้ว นี่แหละครับ ชีวิตคนเฮา สู้ต่อไปครับผม ผู้ใดที่คิดว่าเจ้าของบ่ไหวแล้วก็ให้คิดเห็นนกตัวนี้เด้อครับเด้อ มันบาดเจ็บมา ผมก็เลยมาเบิ่งมาแยงกับหัวหน้าลุงเฮ็ดงานนำกันพุ้น มันก็กินอาหารได้แล้ว ดูแลกันมา 3 มื้อแล้ว มื้อแรกคิดว่าสิบ่รอด มื้อสองซื่นขึ้นมาแหน่ มื้อนี้มื้อที่สาม เอาข้าวให้กิน กินข้าวแล้วครับผม รอดอยู่ดอกคือ ยกเว้นอย่างเดียว อาจสิมีแมวมาพ้อ คันแมวมาพ้อก็คือสิบ่รอดครับผม ลูกอีสานพรานจำเป็นครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะ บางครั้งก็เมตตาปราณีกันบ้าง บ่แม่นสิเป็นแต่ผู้ล้าอย่างเดียว ล้าอย่างเดียวมันก็ บางครั้งมันต้องซอยชีวิตบ้าง มันจำเป็นครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ลูกอีสานพรานจำเป็น ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ลูกอีสานพรานจำเป็นครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิป